ครับถึงบ้านลูกค้าไปที่เรียบร้อยนะครับสวัสดีครับคุณพี่ครับ
ครับผม
ครับสวัสดีครับนะครับส่งโรตารี่
ครับนะครับ
เอส ที อาร์ หนึ่งแปดห้าสี่ เอ็กซ์ นะครับให้กับคุณพี่กรวิทย์ปั้นนอกนะครับ ตำบลบัวใหญ่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับบ้านเดียวกันนะครับ
มาเลยครับผมครับคนเดียวกัน
นะครับ เอ เอส ที อาร์ หนึ่งแปดห้าสี่ เอ็กซ์ ตัวนี้นะครับใส่รถไถคูโบต้า แอล สี่เจ็ดศูนย์แปดตัวนั้นนะครับ นี่วันนี้มาแบบฝนหน่อยนะครับเราจริงใจกับลูกค้านะครับถึงฝนยังไงเราก็จะต้องรีวิวนะครับฝนตกตอนนี้ตกแรงมากนะครับท่านใดเห็นคลิปนี้สงสารผมหน่อยนะครับช่วยผมซื้อโรตารี่หน่อยนะครับเพราะว่าเราทำงานอย่างจริงจังแน่นอนนะครับ
ครับแบบช่ำ ชุ่มฉ่ำ
ครับท่านใดนะครับเงินไม่ถึงไม่พอนะครับสามารถจัดไฟแนนซ์ได้แล้วนะครับที่สินเชื่อศักดิ์สยามทุกสาขาทั่วประเทศนะครับเบอร์โทรศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สอง เก้า สี่ สอง ห้า ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หก นะครับร้านเราตั้งอยู่ที่ตำบลบัวใหญ่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับใครเห็นคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามและกดแชร์และกดถูกใจให้หน่อยนะครับเราตั้งใจมากนะครับฝนตกเรายังจะรีวิวนะครับอ่ะผมจะขออนุญาตแนะนำวิธีเรื่องการใช้งานนะครับเรื่องการรับประกันก่อนนะครับเบื้องต้นนะครับ
ครับ
รับประกันหนึ่งปีจากทางบริษัทนะครับแล้วก็
ครับผม ครับพี่
มีเบอร์โทรฝ่ายเทคนิคฝ่ายสินค้าฝ่ายอะไหล่นะครับแล้วก็มีแผ่นเพจสินค้าเรียบร้อยนะครับ
ครับ ครับผม
นะครับเราจะเขียนใบรับประกันให้กับคุณลูกค้าทุกครั้งนะครับส่วนหนึ่งจะส่งคืนบริษัทส่วนหนึ่งจะ
ครับ
ให้กับคุณลูกค้านะครับ
ครับ
นะครับเริ่มจากใบโรตารี่นะครับ ใบโรตารี่ของเราหนาเจ็ดมิลนะครับหนาพิเศษจากทางบริษัทฟาร์มเทคนะครับแล้วก็ฝั่งทางด้านนี้นะครับ หัว หัวเสื้อดุมลูกปืนนะครับเป็นลูกปืนใหญ่นะครับใหญ่พิเศษเสื้อใหญ่นะครับทำหัวจระบีให้นะครับแล้วก็เติมน้ำมันให้ใส่จระบีให้นะครับมีขาสกีสองชั้น นะครับฝั่งทางด้านหัวเกียร์นะครับ หัวเกียร์เป็นระบบหัวเกียร์ใหญ่นะครับหัวเกียร์ใหญ่เฟืองใหญ่ลูกปืนใหญ่ลดแรงกระแทกลดแรงสัมผัสได้ดีนะครับมีตาแมวรูระดับน้ำมันด้านหลัง
ครับผม
นะครับ
นี่เป็นรูระบาย
ตัวนี้จะเป็น รูเกลียวระบายระบายอากาศออกนะครับใช่ครับ
ครับมันจะระบายอากาศ
ของตัวนี้จะตีของบริษัทฟาร์มเทคโดยเฉพาะนะครับ แล้วก็ ไอ้ฝาท้ายนะครับฝาท้ายหนาสองชั้นชั้นละสามมิลนะครับฝาท้ายหนาสองชั้นชั้นละสามมิลชั้นแรกแผ่นใหญ่ชั้นสองแผ่นรองตรงขาสปริง
ครับผม
ครับรวมเป็นหกมิลนะครับแถบสีตรงนี้จะสะท้อนแสงนะครับกลางคืนนะครับท่านใดนะครับ
ครับ
มีรถไม่มีไฟนะครับส่องมาจะสะท้อนแสงนะครับสีแดงกับสีเขียวมิ้นท์ตรงนี้นะครับจะสะท้อนแสง ขาสปริงนะครับปรับตั้งได้หลายระดับเปิดขึ้นได้นะครับเปิดเปิดขึ้นได้ปรับลงได้นะครับ
ครับผม ไออันมันจังอะไรครับอันรู้มั้ย
ตั้งได้ครับ อันไหนก็ได้ครับว่าแต่เราเปิดไปปุ๊บ ให้มันให้มันขนานให้มันได้ฉากนะครับ
อ๋อครับผม
ปรับได้หลายระดับตรงนั้นก็ปรับได้นะครับ
ครับ
แล้วก็เราจะมีสติ๊กเกอร์ให้ทุกครั้งนะครับโรตารี่ของเรานะครับจากทางร้านเราโดยตรงเราจะ ติดสติ๊กเกอร์ให้กับทุกครั้งนะครับมีเบอร์โทรติดต่อนะครับเรื่องการเคลมเรื่องการรับประกันนะครับได้เลยนะครับช่องทางการติดต่อก็จะอยู่ทางด้านนี้นะครับเป็นตัวเล็ก นะครับช่องทางการติดต่อนะครับ มาถึง นะครับฝากระโปรงนะครับ ฝากระโปรงฝาท้ายเป็นรูปตัว S นะครับ S curve ปั่นได้ทั้งนาและไร่นะครับดินแห้งหรือดินน้ำได้หมดนะครับโรตารี่ของเราฟาร์มเทคนะครับ แล้วก็มาถึงห้องโซ่นะครับห้องโซ่เป็นโซ่เบอร์ร้อยยี่สิบ โซ่เบอร์ร้อยยี่สิบแบบข้อหนาหนาพิเศษของทางบริษัทฟาร์มเทคมี
ครับผมสูงไง ครับผมไง
จุกเกลียวแล้วก็มีรูระบายน้ำมันออกด้วย
ครับผม
นะครับแล้วก็ขาสกีเหมือนเดิมนะครับปรับตั้งได้แต่ระดับ
ครับ
ตัวนี้เป็นพลาสติกแข็งพิเศษนะครับจากทางบริษัทฟาร์มเทคนะครับนี่เป็นนวัตกรรมใหม่
พัดพัดตีบ่
พลาสติกครับโพลี
เพราะว่ามันเล็ก
ครับพลาสติกแข็งครับ
ครับ
ลื่นนะครับ ครับ แล้วก็ของแถมนะครับ จะมีแถมแถมยอยครับแถมสลักครบทั้งสามนะครับแถมเสื้อจากทางบริษัทฟาร์มเทค นะครับที่สอบถามเพิ่มเติมนะครับ ว่ามีอะไรครบหรือเปล่านะครับอะไรมีครบแน่นอนทุกตัวนะครับโรงงานฟาร์มเทคนะครับเป็นโรงงานใหญ่จำหน่ายอะไรรถไถอะไรรถเกี่ยวอะไรโรตารี่นะครับมีครบแน่นอนนะครับลูกค้าสบายใจได้นะครับไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเรื่องอะไร
มีมีโทรโทรโทรทุกจังหวัดไหมครับ
นะครับ อะไรนะครับ
อะไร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 มันนะครับ
อะไรส่งได้ทุกจังหวัด
อ๋อครับผม
ทั่วประเทศนะครับอะไรส่งได้ทุกจังหวัดทั่วประเทศและสั่งได้ทุกจังหวัดทั่วประเทศนะครับจากทางร้านเรานะครับเรามีบริการจัดส่งแน่นอนนะครับส่งจริงส่งชัวร์ส่งแน่นอนนะครับ นะครับวันนี้ขอบคุณพี่เป็นอย่างสูงอีกครั้งนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผม จักทีจักน้อง
อ่าว่าเป็นไรดอกเราก็ไปพูดใส่นั่น แถมเสื้อจากทางบริษัทฟาร์มเทคนะครับเสื้อจากโคกหินตั้งต้องเฮเตอร์และมีใบคู่มือนะครับเรื่องใบรับประกันนะครับมีครบนะครับของเรานะครับของแถมเต็มพิกัดแน่นอนนะครับไม่มียักไว้นะครับ
แน่หน่อยตัวเนี้ย
เดี๋ยวไปเอาอีกได้ครับไม่เป็นไรหรืออยู่ใกล้กันถ้าขาดปุ๊บไปเอาได้เลยหรือไม่ขาดไปเอาได้ครับอยู่ใกล้กันครับแล้วก็
ครับ
นะครับครับผมขออนุญาตสอบถามนิดนึงครับ
ครับผมมา
เมื่อวานนี้เห็นเราไปลงโรตารี่เยอะเป็นรู้สึกเป็นไงครับเห็นโรตารี่โรงงานมาส่งเราเมื่อวานนี้รู้สึกเป็นไงครับ
รู้สึกประทับใจครับรู้สึกมั่นใจครับ
รู้สึกประทับใจมั่นใจแน่นอนว่าได้ของ
ครับผมมั่นใจครับ
ครับวันนี้เมื่อวานนี้แบบซื้อแบบไม่ต้องมีมัดจำเนาะ
ครับผมผมไม่ทำให้แม่มาได้ได้สนามนะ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 แล้วครับ
เราจ่ายสดเลย จ่ายสดหน้าร้านเลยนะครับแต่ลูกค้าที่อยู่ไกลนะครับ
ครับผม
ไม่ต้องมัดจำนะครับไม่มีมัดจำนะครับเก็บเงินปลายทางอย่างเดียวนะครับมีบริการจัดส่งนะครับส่งฟรีสองร้อยกิโลเมตรในบางรุ่นนะครับบางรุ่นโทรมาสอบถามได้นะครับว่ามีค่าส่งหรือเปล่านะครับรุ่นเล็กๆบางทีจะมีค่าส่งนะครับแต่รุ่นใหญ่ๆนะครับส่งฟรีสองร้อยกิโลเมตรนะครับท่านใดนะครับสนใจโรตารี่ฟาร์มเทคของเรานะครับหรือเห็นใจเรานะครับรีวิวตากฝนนะครับโทรได้เลยนะครับเบอร์โทรศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สอง เก้า สี่ สอง ห้า ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หกนะครับร้านเราตั้งอยู่ที่ตำบลบัวใหญ่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับ นะครับที่สอบถามเพิ่มเติมนะครับว่ามีอะไรครบหรือเปล่านะครับอะไรมีครบแน่นอนทุกตัวนะครับโรงงานฟาร์มเทคนะครับเป็นโรงงานใหญ่จำหน่ายอะไรรถไถอะไรรถเกี่ยวอะไรโรตารี่นะครับมีครบแน่นอนครับลูกค้าสบายใจได้นะครับไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเรื่องอะไร
มีมีโทรโทรโทรทุกจังหวัดไหมครับ
นะครับ อะไรนะครับ
อะไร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 มันนะครับ
อะไรส่งได้ทุกจังหวัด
อ๋อครับผม
ทั่วประเทศนะครับอะไรส่งได้ทุกจังหวัดทั่วประเทศและสั่งได้ทุกจังหวัดทั่วประเทศนะครับจากทางร้านเรานะครับเรามีบริการจัดส่งแน่นอนนะครับส่งจริงส่งชัวร์ส่งแน่นอนนะครับนะครับวันนี้นะครับขอขอบคุณ
โทร
ครับคุณคุณน้องกรวิทย์นะครับ นามสกุล
บ้านนอกครับ
ปั้นนอกนะครับ เป็นอย่างสูงนะครับขอบคุณครับสวัสดีคร
ครับผมคัรับ
บ เดี๋ยวพ่อนะครับ